หลังจากที่พลายไทเกอร์เที่ยวเดินตามหาพังสาว และแล้วในคลิปนี้ พลายไทเกอร์ก็ได้เจอกับพังสาว นี่คือหวานใจของพลายไทเกอร์นะครับ ขอบคุณคลิปจาก เดชเตอร์ ก่อนหน้านั้นพลายไทเกอร์ได้เดินวนเวียนอยู่บริเวณเขาเขียว ตัดมาอย่างทุ่งกวาง และเดินวนเวียนอยู่แบบนี้หลายวันนะครับ ช้างหนุ่มกำลังตกมัน ตอนนี้เดินตามหาพังสาวที่อยู่ในโขลงนะครับ ข่าวก่อนหน้านั้นก็คือโขลงช้าง ปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณทุ่งกวาง แต่ก็ไม่ยอมออกมาในช่วงเวลากลางวัน ออกในช่วงเช้าๆและตอนมืดๆนะครับ ทำให้ไม่ได้ภาพที่ชัดเจนว่าหวานใจของพลายไทเกอร์นั้นคือพังสาวตัวไหนกันแน่ และนี่ครับ โขลงช้างได้ออกมาในช่วงเวลากลางวันและมีเจ้าตัวน้อยอยู่ด้วยนะครับ พร้อมกับช้างวัยรุ่นตัวเล็กอีกสองตัว รวมเป็นห้าชีวิต ตอนนี้วิ่งกลับเข้าไปในป่าครับ และที่ยืนรอก็คือโขลงช้าง
ใจเสียงมอเตอร์ไซค์
ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นโขลงไหนนะครับ นี่คือพังสาว อย่างวัยรุ่นอยู่นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ก็มีลูกน้อยมาแล้ว สามตัวเลยทีเดียว ที่เดินโผล่ออกมาก็คือพลายไทเกอร์นะครับ ระหว่างที่พังสาวตกใจ หนุ่มน้อยรูปงาม ค่อยๆเดินออกมาครับ มาอย่างหล่อเลยครับ มาดูว่าพลายไทเกอร์เมื่อออกมาแล้ว พังสาวจะทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้พังสาวก็ยืนนิ่งอยู่ครับ พลายไทเกอร์ค่อยๆเดินเข้ามา พังสาวขยับเล็กน้อยครับ ในขณะที่ในป่าก็ยังมีโขลงช้างนะครับ พังสาววัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ โขลงนี้เป็นโขลงที่มีวัยรุ่น
ใจเสียงมอเตอร์ไซค์
สาวๆเยอะพอสมควรครับ
เขา
สมกับที่พลายไทเกอร์ตามหาเลยทีเดียว นี่ครับ พลายไทเกอร์ก็ยืนคอเคลียร์ครับ
นี่นี่นี่ไทเกอร์มาแล้ว
ในขณะที่ดูเหมือนพังสาวก็
เออมึงนี่ชอบเนาะ
ยินดีต้อนรับครับสำหรับหนุ่มหล่อ
แม่
นี่นี่นี่ไทเกอร์มาแล้ว
นี่ครับความหวานของช้างหนุ่มกับพังสาว
เออมึงนี่ชอบเนาะชอบแม่ลูกอ่อนเนาะมึงนี่เนาะ